ใช้การสื่อสารในทางที่ผิดการประเมินการประเมินพฤติกรรม กูไปด่าใครตอนไหนวะไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ด่าใครเลยเหี้ย อะไรอะผมโดน report นะผม กูยังไม่ได้ไปด่าใครเลยนะ งงเลยนะครับอ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมก็วันนี้เอื่อยๆอีกแล้วนะเพราะว่าเหนื่อยนะวันนี้เหนื่อยมากนะครับก็ ร้านค้านะครับผมไม่พูดเยอะละ ฮะ โอ้โหไป <laughs> เป็นซี่สามกระบอกนะผมจะกินเป็นซี่สามกระบอก เป็นไปได้นะมันเป็นไปได้จริงๆนะแม่งเป็นไปแล้ว <laughs> อ่านะครับก็วันนี้ วันนี้เราจะมาต่อกันที่แรงค์นะผม เฮ้ยมันรีเหรอ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเพื่อนกูทักมาอะไรเนี่ย <laughs> พี่กับเมียมึงบอกกูทำไมไอ้เหี้ยเอ้ยสวยนะผมใส่รอเล่นกับผมแหละนะแต่กูจะ solo rank นะครับผมผมไม่เล่นหรอกนะครับผมไม่เล่นกับเพื่อนผม solo rank นะครับไป มันจะไปลุ้นกันอีกครั้งนะครับผมคือจะบอกนะกูต้องมาไต่ใหม่อะท่านผู้ชมคือกูมาเขียวแล้วกูต้องไต่ใหม่ใช่ปะหรือยังไง ดูแล้วคือผมน่าจะต้องไต่ใหม่นะผมแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับผมก็จะได้ลุ้นด้วยว่ากูจะได้ rank อะไรนะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมครับผมไป สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาร้านเติมเกม ZGOLDTH บริการเติมเกม Valorant ที่ทั้งถูกรวดเร็วและที่สำคัญปลอดภัยอย่างแน่นอน สามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องที่นี่แล้ว ZGOLDTH ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ คุณดูดิท่านผู้ชม คือตำแหน่งมันล็อกให้ผมขนาดนี้แล้วนะครับผมแน่นอนครับผมจะเล่นตัวอะไรไปไม่ได้นะครับผมจะเล่นโอเมน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่มี smoke แล้วนะครับผมต้องเล่น duelist นะครับผมดูแล้วตอนนี้ ด่านบาย duelist ตัวอะไรดีโยรุใช่ไหมแต่กูเล่นไม่เป็นนะครับผมเพราะงั้นผมจะไม่กดมาเล่นดีกว่านะครับโยรุ <laughs> กูโดนด่าไอ้สัส เจ็ดดีไหม เลน่าก็ดีนะผมแต่ แต่กลัวเข้าไม่ได้ไว้เฮียผมเลน่าไม่ค่อยช่ำด้วยประเด็นอะ เย็ดเคกูเจอตัวใหม่นะผม คือฝันร้ายของผมคืออะไรรู้ไหมคือผมยังไม่ได้ไปดู skill เลยนะผมว่ามันทำอะไรได้บ้างตัวใหม่ฝั่งโน้นอะตอนนี้ผมว่าผมคิดว่าตัวเองอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยแบบตื่นรู้เท่าไหร่นะเพราะว่าวันนี้ผมเหนื่อยมากเลยผมเจอทั้งร้อนเจอทั้งฝนนะวันนี้ <laughs> ฝนกับร้อนนี่อยู่ในวันเดียวกันนะผมแม่งเป็นเป็นอะไรที่ฝันร้ายมากนะครับ
บีบี
เฮ้ย ชัวร์เนี่ย บีจริงนะผม ตัวใหม่เปิดหนึ่งหัวไปแล้วนะจังหวะนี้ เปิด เปิดตัวใหม่
Spike planted. Here.
เฮ้ยโดนไปห้าสิบ เฮ้ยแฟดแฟด
Last player standing.
ที่ตัวใหม่มันคมจังอะ
A sound, A sound.
ไอ้สอง สิงอาตอง <laughs> สิงอาตอง
Carriage jump. E.
พูด
One hundred thirty race.
Oh my god, he Jett already in.
Spike planted.
โอ้ my god โอ้โหเหี้ยเอ้ย Get ready in คือเหี้ยอะไรวะ โอ้โห
Okay.
Going in, going in.
Eh, eh.
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งลากเลยอ่ะเดินลากยิงกูเลยเว้ย
Shower got gun, shower got gun.
Okay. Planted.
Spike planted. Last player standing.
โอ้โหเจ๊คมชิบ หาย
Triple.
One enemy remaining.
Oh, dice, dice.
Have one of these.
Oh, could be buff.
โอ้ยเหี้ยเจ็ดแม่งบ้าว่ะ
Wow.
โอ้สวยไปเจอกัน เฮ้ย ไม่เห็นว่ะ
Shower.
ไอ้เชี่ยมันคมจังอ่ะ
Spike planted. Last player standing.
โอ้โห
Oh.
คมชิบหาย เฮ้ย
Teleport's ready.
คือฝั่งหนูแม่ง โหแบบผมไม่ผมมีความรู้สึกแบบต่างจากที่ผมเล่นโดยสิ้นเชิงเลยฝั่งหนูแม่งเล่นดีมากไอ้เหี้ยแม่งยิงโคตรแม่นอ่ะอันนี้เหรออันนี้คือลิ้มรสแรงแดงเหรอวะอันนี้คือเราต้องมาลิ้มรสใช่ไหมเราต้องมาชิมรสชาติใช่ไหมตอนเนี้ย
You hall.
One enemy remaining.
Last one, last one, you hold.
สวยสัตว์เอ้ยแม่งก็ย่อแข่งกับกูไอ้เหี้ยประเด็นอ่ะที่ไหน กูสเปรย์ให้ไม่เข้าหัวสักเม็ดเลยเหี้ยโดนแต่ตัวอย่างไร <laughs> เหี้ย แม่มึงดูแชทกูยิงไปสามตัวไอ้เหี้ยห้องเนี้ยที่กูอายว่ะ โอ้ย กูอายว่ะทำไงดีวะ <laughs>
Sixty.
Uh, backside.
เหี้ยเลยตัวใหม่ครับตัวใหม่มันเล่นกูแล้ว
Last player standing.
เฮ้ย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 
<laughs>
Let's try.
<laughs> No bullet lah. Wow, eighty, eighty leh. Wow. Jett eighty, close seventy-eight. Race, you just play. I'll watch for you. I'll watch for you.
Dropping smokes.
Hey, wow, shit. Wow, the wall damn 贱 sia.
Last player standing.
นี่แล้วแฟดโคตรไกลเลยนะท่านผู้ชมไอ้เหี้ยแฟดแบบแฟดคือเหี้ยอะไรอ่ะผมว่านะครับต้องใช้เวลาปรับตัวจริงๆผมต้องไปนั่งทำการบ้านแล้วไอ้เหี้ยผมไม่รู้ว่ามันจะเข้าวันนี้นะไอ้เหี้ยแม่งมาแล้วกูมาเจอตาแรกกูเลยซวยเลย
Reloading.
อีกอะไอ้เหี้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่แท็บ
Slowly advance our race. Anything I can do for you.
Dropping smoke. I want of these. Bomb buddy out.
Hey,
Right here.
โอ้โหอะไรเนี่ย
wow.
Last player standing.
อือหือแม่ง ไม่เพื่อนมัน
What the fuck, bro?
No, no, no. The ready, ready.
Okay, okay, three. Four.
Dropping smoke.
เออ
Oi, lemon, lemon, lemon.
Last player standing.
แป๊บผมพูดงี้ก่อน ตอนเนี้ยไม่ใช่ตอนนี้คลิปเนี้ยผมต้องขออภัยจริงๆนะครับที่ผมเล่นได้ไม่ออกเลยนะครับผมแบบหนึ่งอ่ะกูเจอตัวใหม่แล้วกูไม่รู้ว่า skill มันทำอะไรได้บ้าง แล้วไม่รู้ต้องแก้มันยังไง
We know the drill.
สองอ่ะ
Stick to your roles and we'll
กูมาเจอ rank ที่อะไรไม่รู้ <laughs> ไอ้เหี้ยคือแบบผมคิดจะทำอะไร คือมันจะรู้หมดทุกอย่างเลยไอ้เหี้ยคือผมตัดสินใจอะไรมันรู้หมดไอ้เหี้ยแบบ คือ คืออะไรอะไอ้เหี้ยกูเล่นไม่ได้เลยตอนเนี้ยเอาจริง
Grenade! Dropping smoke.
ไม่มีละไม่มีแงบอะ
Have one of these.
มีมีแท็บเชื่อกูดิ
City, city.
Right here.
Heaven, trip.
Grounded. One enemy remaining. Had your fun. My turn. One enemy
เออไอ้เหี้ย
Dropping smokes. Grenade! Satchel out. Have one of these. Satchel out.
Oh, backside.
Wow, hundred four, hundred twenty Jett. Lamb, lamb.
Last player standing.
เฮีย เฮ้ยเราอยู่ นี่ครบไม่โหดจังวะผมว่าไม่ใช่ว่ะแชทเพราะว่าตานี้แม่งไม่ใช่ว่ะ คือ คือไม่ใช่อ่ะ <laughs> คือกูเหนื่อยๆแล้วกูไปเจอห้องนี้นี่กูแบบ ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> อะไรวะ
Last player standing.
<laughs> คือ คือทุก คือผมแบบ
Flawless.
ผมไม่รู้ผมจะเล่นยังไงแล้วอะตอนเนี้ยไอ้เหี้ยจริงคือผมต้องขอโทษเพื่อนร่วมทีมด้วยนะผมจะจับคู่มาเจอกูนะเพราะว่าและห้องนี้มันมันมันไม่ใช่แรงเขียวอะห้องเนี้ยมันน่าจะอิ่มกับเรเดียนกันนะครับ เพราะผมเห็นเขาพูดกันต้นเกมอะ อืม
Back tank, back, back.
Enemy kill.
Wow, Gekko, Gekko shower, heaven one. Heaven one, Gekko, heaven one. Triple. One triple, one heaven.
Last player standing. One enemy remaining.
นะโมตัสสะภะคะวะโต
Eh, then cannot.
Run back, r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 un back.
เออ กู ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับผมจริงๆ ผมไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆ
Last player standing. Like I never left.
โอ้โห โอ้โห ที่แบบ
Defenders win. Flawless.
อันนี้คือ บทเรียนราคาแพงนะครับผมคือ re-rank วันแรกอย่าทะลึ่งเล่นนะ <laughs> โอ้โห เฮีย โอ้ย ก็มันก็อยู่ที่เดิมอะ ทำไมอะทำไมมันรีมาอย่างเงี้ย มันก็อยู่ที่เดิมนะครับแต่ แต่ทำไมอย่างเงี้ย <laughs> เพิ่งไม่เข้าใจอ่ะคือแต่ไอ้ต้นเกมอ่ะไอ้เหี้ยใครพูดวะ ไอ้เหี้ยเลสปะมันบอกว่าอะไรมันบอกมันอะไรมัน Radiant แล้วมันโลลีมาให้เหลือเล่นตาเดียวแล้วมาปลด rank อะไรประมาณเนี้ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมเราเดาเอานะคือกูรู้สึกว่าแบบกูเล่นไม่ออกเลยเว้ยคือ รู้หมดอะทำอะไรกูรู้หมดทุกอย่างอะ เออน่ะก็ไม่เป็นไรนะผมก็เป็นบทเรียนไป ก็สำหรับวันนี้นะผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละนะผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบนะผมอย่าลืมกด sub กด Like ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวไว้ เจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับ